สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ตื่นมานะคะ อากาศสดชื่นมากๆ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ วันนี้จะมาให้ทุกท่านได้ทานอาหารเช้าด้วยกัน วันนี้จะเป็นสลัดทูน่าไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีผักมีซุปนะคะ มีข้าวเล็กน้อย จะกินข้าวก็ไม่เยอะนะคะ นิดเดียวก็พอ โอ้ยไม่เยอะเต็มถ้วยเลยนะคะ อันนี้ก็ตอนเช้าก็จะจิบกาแฟนะคะ หลังจากนั้นก็จะไปเที่ยวบนเขานะคะ เดินเขาเล็กน้อย ไปชมธรรมชาติดอกไม้ใบหญ้าแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะคะ ไม่มีดอกไม้ให้เราชมเลย มีเล็กน้อยนะคะ ก็ดอกผักกาด ส่วนที่เห็นนี่นะคะ คือต้นบ๊วยนะคะ ไม่ใช่ต้นซากุระนะคะ ดอกบ๊วยกับดอกซากุระมีแอบคล้ายๆกันนะคะ แต่คนญี่ปุ่นจะรู้ว่า เอาจริงๆแล้วไม่เหมือนเลยค่ะ ธรรมชาติเมืองนอกนะคะ พอหน้าหนาวนะคะ ใบไม้ก็จะร่วงหมดเลย แล้วต้นไม้ก็จะแห้ง ตอนแรกคิดว่าต้นไม้ตายแล้วไม่ตายนะคะ พอถึงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะออกมาเขียวขจีสวยงามนะคะ นกเอยแมลงเอยธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็ออกมาแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ พอเราอยู่ที่นี่มันจะเป็นตามฤดูกาลเนาะ มี4ฤดู ดอกไม้ที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เป็นต้นหญ้านะคะ ไม่ใช่ดอกไม้นะ ดอกเขาน่ารักดี เธอถ่ายมาให้ดูนะคะ ส่วนเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ ดอก นิสาคิดว่าใบไม้เขาแบบสีสวยงามนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นดอกซากุระนะคะ แต่ว่าอีก3เดือนถึงจะบานนะคะ ประมาณเมษาเนาะ แต่ปีนี้อากาศไม่ค่อยหนาว อุ่นๆร้อนๆ คิดว่าดอกซากุระจะบานเร็วนะคะ แล้วก็ร่วงเร็ว ซากุระจะบานให้เราเห็นแค่7วันนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวต้องรีบๆดูค่ะ ต้องเช็คให้ดีด้วยนะคะ ถ้าท่านจะไปที่ไหนไปเที่ยวตรงไหนของญี่ปุ่น แนะนำให้ดูโบรชัวร์หรือไม่ก็ติดต่อทางอำเภอหรือว่าที่ท่องเที่ยวนะคะ สอบถามจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ อดิสาเวลาที่วันหยุดหรือว่าวันไหนที่รู้สึกไม่สบายใจนะคะ มักจะออกไปเที่ยวไปเดินเล่นไปฟังเสียงนกเสียงกาดูธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ